นี่นะครับพี่น้อง เห็นป่าฮกๆ เนี่ย ป่าพงเต็มเลยเนี่ย เนี่ย ในร่องอ้อยนี่ก็ป่าพงเต็มครับ ต้องหลกออกเอาเนาะ เบิ่งผมที่หลกให้เบิ่งว่าแถวนี้ เนี่ย แถวนี้ที่มีต้นอ้อยหลายบ่นะครับเนี่ย ตอนนี้ยังบ่เห็นนะครับ ส่องเข้าไปเบิ่งมีแต่หญ้าพงนะครับ เดี๋ยวผมที่หลกให้เบิ่งว่า แถวนี้ที่มีต้นอ้อยบ่นะครับ ต้นอ้อยบ่ เดี๋ยวที่หลกให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ หลกให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ พอเฮาหลกออกแล้วมันก็สิเห็นต้นอ้อยให้เฮานะครับ เบิ่งพี่น้อง นี่แถวที่ผมหลกอะ อ้อยบ่แม่นว่าเกิดขี้ร้ายนะครับ ก็เกิดดีอยู่นะครับ เกิดดีอยู่ แต่ว่าสำคัญเนี่ยครับ พวกหญ้าพงพวกเนี่ย มันมาเกิดแซมหลายโพดเนี่ย ผมต้องอาศัยมาหลกเอาครับ เพราะว่าฟันก็บ่ได้ เสียก็บ่ได้นะครับ เฮาเอาบักจกมาเสียก็บ่ได้ มันเสียยาก อาศัยมาหลกเอาจังซี่ล่ะ หลกแล้วก็กองไว้ นำร่องนำมันนี่ไป นี่ครับ อ้อยก็บ่แม่นเกิดขี้ร้ายเนาะ ก็ยังเกิดไคแหน่อยู่นะครับ ถือว่ายังเกิดไคแหน่อยู่ พอเฮาหลกหญ้าออกแล้วนะครับ หลกหญ้าออกแล้วจังซี่ เดี๋ยวอีกประมาณ 10 กว่ามื้อกะ อ้อยก็ติตั้งลำได้ครับ ตั้งลำตั้งโตได้กะ มันก็ติเริ่มแตกกอให้เฮาเนาะบัดเนี่ย แตกกอ อีกประมาณ 10 มื้อ ถ้าฝนตกให้เฮาก็เอาปุ๋ยมาอ้อยอีกก็ได้ครับ อ้อยอ้อยจักหน่อยให้มันแตกกอเนาะ ผมก็ติเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ ส่วนสูตรที่ผมจะใส่นะครับ จะเป็นสูตร 30-0-0 บวกกับ 15-15-15 นะครับ อย่างละ 1 ต่อ 1 นะครับ ผมจะเอามาใส่อ้อยก่อน อีกประมาณ 7 ถึง 10 มื้อเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาใส่นะครับ รอให้ฝนตกอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮาต้องเอาหญ้าก่อนนะครับ หลกหญ้าออก บริเวณนี้ก็ประมาณ 2 ไฮ่นะครับ น่าจะหลกประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะเสร็จครับ เพราะว่าได้มาเฮ็ดแต่ยามมื้อเช้าเนาะครับ ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง แล้วก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะครับ ค่อยที่ได้เข้ามาไฮ่เนาะครับ แต่ว่าให้มันใหญ่กว่านี้มันก็บ่ใหญ่หรอกครับ มันแหย่กันหลายเพีย มันบ่สามารถที่แตกกอได้หนากว่านี้แล้ว ถ้าแตกกอหลายๆ เฮาก็ มันหลกบ่ได้ มันมีอุปกรณ์ในการเฮ็ดเนาะครับ ผมจะมีเกี่ยวนะครับ เกี่ยว นี่ครับ เกี่ยวแต่ว่าตัดปลายออกพี่น้อง ตัดปลายออกให้มันเป็นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ เพราะว่ายามนั้นเฮาไปเกาะฮาก ซุ้มที่เป็นกอใหญ่ๆ นั่นแหละ จั่งกอเนี่ยครับ เป็นกอใหญ่ๆ เฮาหลกขึ้นบ่ได้นะ เฮาก็ไปเกาะฮากรอบๆ ก่อน เฮาค่อยที่หลกขึ้นได้เนาะครับ ตัดฮากมันก่อน เอานี่ไปตัดฮากมันก่อนครับ เฮาก็ซื้อเกี่ยวธรรมดาเฮานี่แหละครับ แล้วก็มาตัดปลายมันออกให้มันเป็นเหลี่ยมๆ จักหน่อย เอาไว้ถ้า เกาะฮากมันออกก่อน เพราะว่าบางกอเฮาก็หลกบ่ขึ้นเนาะครับ แต่ว่าพอหลกออกแล้วก็เป็นแนวเป็นแถวดีนะครับ อ้อยก็พอเบิ่งได้บัดนี้ พอมันได้แสงดีๆ แล้วบัดนี้มันก็สิยาวไวครับ งามไวบัดนี้ เดี๋ยวอีกประมาณ 10 กว่ามื้อ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ บริเวณนี้เลย เดี๋ยวผมสิปักหลักไว้ให้เบิ่งเนาะครับ ปักหลักไว้ให้เบิ่ง เอาเฉพาะแถวนี้นะครับ ว่ามันสิแตกกอดีบ่ เดี๋ยวผมสิฝังหลักไว้ให้เบิ่งนะครับ เอาเฉพาะแถวนี้ นี่ได้หลักพี่น้อง หลักน้อยๆ นี่แหละ เนี่ย เดี๋ยวอีก 10 กว่ามื้อ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ มาเฮ็ดวิดีโออีกรอบนึง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ